สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้ตรงกับวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขออนุญาตรีวิวขายสินค้านะครับ อันนี้เป็นมีดทำ สินค้าทำขึ้นจากเหล็กแหนบนะครับ ซุปแข็งจากบ่อน้ำมันนะครับ เป็นมีดอีเน็บแคมป์นะครับ ครับ ด้ามเป็นด้ามแก่นมะขามนะครับ แก่นมะขามนะครับ น้อยนักที่จะมีแก่นมะขามนะครับ ต้นมะขาม ใส่หมุดทองเหลืองให้แน่นหนาเลยนะครับ สอง สี่ หก เจ็ด แปด นะครับ มีรูร้อยเชือกหนึ่งอันนะครับ อันนี้ทำขึ้นจากเหล็กแหนบนะครับ ซุปแข็งจากบ่อน้ำมันครับ มุมจะยาวหนึ่งฟุตพอดีนะครับ สามสิบเซนนะครับ ความกว้างครับ สามนิ้วพอดีเลยครับ พอดีเป๊ะเลยนะครับ สันจะหนาหกมิล สันหนาหกมิลครับ เหมาะในการบุกลุย ไปไร่ไปสวน ฟันไม้ฟันฟืนครับ ท่องเที่ยวเดินป่า อันนี้แก่นมะขามดำเลยนะครับ หายากนะครับ แก่นมะขามครับ ดูคมครับ ครับคมประมาณนี้นะครับ คมครับ วันนี้วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ ตรงกับวันลอยกระทงพอดีนะครับ การต่อไม้ไผ่นะครับ ต่อไม้ไผ่ลำใหญ่เลยนะครับ ขาดครับ ขาดครับ โอ้ไม้ไผ่ใหญ่เบ้อเริ่ม หลังจากฟันตอไม้ไผ่ขาดแล้วครับมาดูโคมครับ ครับโคมยังเหมือนเดิมครับ <coughs> เป็นมีดอีเหน็บแคมป์นะครับ คมจะยาวหนึ่งฟุตครับสิบสองนิ้ว กว้างจะสามนิ้วพอดีนะครับ สามนิ้วครับ ด้ามแก่นมะขามครับยาวห้านิ้วครับ สันหนาหกมิล ท่านใดสนใจ โทรมาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวจะ ลงเบอร์โทรลงราคาให้นะครับ มีฝักท่อ พี วี ซี แถมให้ฟรีหนึ่งอันนะครับพกพาไปไล่ไปสวน ผูกเชือกรัดเข็มขัดให้เรียบร้อยนะครับ สนใจโทรมานะครับ หรือไม่สะดวกก็ เข้า ไอ ดี ไลน์ ทักมานะครับ เรามีบริการเก็บปลายทางครับผมขอบคุณครับ